สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่nanaจะพาเพื่อนๆมาทำเมนูแซ่บๆอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำยำกุ้งแห้งใส่ผักกาดดองค่ะ อันนี้เป็นผักกาดดองกระป๋องนะคะ พี่nanaใช้1กระป๋องค่ะ หั่นเป็นท่อนๆอย่างนี้ได้เลยค่ะ กุ้งแห้งนะคะ พี่nanaใช้เป็นกุ้งแห้งเนื้อนะคะ ประมาณ30กรัมค่ะ พี่nanaเอาไปแช่ในน้ำร้อนประมาณ10นาทีค่ะแล้วก็ล้างออกนะคะ ลดความเค็มแล้วก็ให้กุ้งนุ่มขึ้นด้วยค่ะ ขิงซอยนะคะ มากน้อยตามชอบได้เลยนะคะ ต้นหอมขึ้นช่ายค่ะ อย่างละ2ต้น หอมแดงประมาณ5หัว พริกขี้หนู วันนี้ใช้เป็นพริกแดงจินดานะคะ ประมาณ5เม็ดค่ะ เพื่อนๆชอบเผ็ดมากกว่านี้ก็ใส่มากกว่านี้ก็ได้ ผงนัวนิดหน่อย น้ำตาลปี๊บค่ะ มะนาว ความเปรี้ยวก็ตามชอบได้เลยนะคะ น้ำปลาค่ะ น้ำผักกาดดองด้วยค่ะ เดี๋ยวไปลงมือปรุงกันเลยนะคะ มาลงมือปรุงกันเลยนะคะ ใส่น้ำปลาไปก่อนเลยนะคะ ใส่ไปก่อนสัก3ช้อนค่ะ กุ้งเราไม่เค็มมากนะคะ หรือเดี๋ยวชิมรสดูก่อนนะคะ น้ำตาล ผงนัวค่ะ มะนาว เพื่อนๆใส่ตามชอบได้เลยนะคะ ใส่มะนาวประมาณ3ช้อนนะคะ แล้วใส่ น้ำผักกาดดองสัก2ช้อนค่ะ เดี๋ยวคนทุกอย่างให้ละลายดีก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวชิมรสดูก่อนนะคะ ว่าจะเติมอะไรไหม น้ำตาลของเราละลายดีแล้วนะคะ เดี๋ยวมาชิมรสดูก่อนนะคะ ว่าเราต้องเติมอะไรไหม รสชาตินี่เพื่อนๆก็ปรับตามที่ชอบได้เลยนะคะ เปรี้ยวเค็มหวานโอเคแล้วค่ะ ใส่พริกขี้หนูลงไปเลย หอมแดง กุ้งแห้งนะคะ ใส่ผักกาด หอมมากๆ แล้วก็ใส่ขิงค่ะ ใส่หมดเลยก็ได้ค่ะ หอมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ขึ้นช่ายแล้วก็ต้นหอมนะคะ คลุกทุกอย่างให้เข้ากันก็เป็นที่เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ น่าทานมากๆ ถ้าไม่ใช้ผักกาดดองกระป๋องจะเปลี่ยนเป็นใช้โป๊หวานก็ได้นะคะ ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วจ้า หอมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ตักเสิร์ฟทานกับข้าวต้มร้อนๆอร่อยมากเลยนะคะ เสร็จแล้วจ้า ไปตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ยำกุ้งแห้งใส่ผักกาดดองของเรา วันนี้เรามีข้าวต้มร้อนๆด้วยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันเมนูหน้าจ้า หอมมากๆ นี่เลยค่ะ ทานกับข้าวต้มร้อนๆนะคะ